สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับวันนี้พี่โตจะมาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในไร่มันสำปะหลังของพี่โตแปลงนี้นะครับผมมันสำปะหลังแปลงนี้อายุได้ประมาณ2เดือนกว่าร่วมๆ3เดือนแล้วนะครับผมการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับผมพี่โตจะแบ่งทำเป็น3ช่วงนะครับผมช่วงที่1ช่วงที่2แล้วก็ช่วงที่3นะครับผม การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบช่วงที่1นะครับผมพี่โตจะฉีดอยู่ที่มันสำปะหลังอายุได้ 1-3 เดือนนะครับผมส่วนในช่วงที่2เนี่ยพี่โตก็จะฉีดอยู่ที่ 3-6 เดือนนะครับผมแล้วในช่วงที่3นะครับผมก็จะอยู่ในช่วงมันสำปะหลังอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบของพี่โตในวันนี้นะครับผมพี่โตจะ ยังคงฉีดในช่วงที่1อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงที่1เนี่ย เดี๋ยวพี่โตจะใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 25 55 มาในวันนี้นะครับผมพี่โตก็จะใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 25 55 2 ถุงนะครับผมแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะครับผม2 ขวดแล้วก็สารจับใบนะครับผม ผสมใน 1 ถังสีฟ้าหรือว่าถัง200 ลิตรอันนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่โตขออธิบายตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมก็คือว่า เหตุผลที่พี่โตใช้ สูตร 25 55 2 ถุงนะครับผมเป็นเพราะว่ามันสำปะหลังของพี่โตแปลงนี้นะครับผมอายุเนี่ยมันจะร่วมๆ3 เดือนแล้วนะครับผม ก็ถือว่ามีทรงพุ่มที่ใหญ่หนาต้นมันสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น ปุ๋ยเกล็ดเราสามารถใช้2ถุงได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าอายุยังไม่ถึง45 วันเนี่ยพี่โตแนะนำว่าให้ใช้แค่1กิโลครึ่งก็พอนะครับผม1กิโลครึ่งก็คือ1ถุงนี่1ถุงอันนี้แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับผมถ้ามันสำปะหลังอายุอยู่ที่ประมาณ ยังไม่ถึง45 วันนะครับผมแต่ถ้าหลัง45 วันไปแล้ว ลักษณะของต้นมันสำปะหลังของทุกคนนะครับผมมันต้นมันสวยมันแข็งแรงมันสมบูรณ์นะครับผมก็สามารถใส่2กิโลได้เลยนะครับผม สำหรับของพี่โตในคลิปนี้นะครับผมพี่โตก็จะ ใส่2กิโลไปเลยนะครับผม2กิโลก็คือ2ถุงนะครับผมถุงละ1กิโล พี่โตซื้อมาในราคา50 บาทนะครับผม2ถุงเนี่ยก็100 บาทนะครับผม แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้พี่โตก็ทำเองนะครับผมไม่ได้ซื้อส่วนสารจับใบอันนี้ก็จะมีราคาสูงหน่อยนะครับผมซื้อมาราคาเกือบจะ500กว่าบาทแต่ว่าใช้น้อยนะครับผมใช้แค่50 ซีซีผสมกับน้ำ200 ลิตรแค่นั้นเองนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการละลายปุ๋ยเกล็ดใส่ลงไปในถัง200 ลิตรถังนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมพี่โตจะต้องเอาสารจับใบอันนี้เทลงไปในถังก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำนะครับผมโดยอัตราส่วนที่พี่โตจะใช้นะครับผมพี่โตจะใช้อยู่ที่50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผม หัวฉีดพ่นนะครับผมพี่โตยังคงเลือกใช้เป็นก้านพัด3รูแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมเราก็จะเอาก้านพัด3รูนะครับผมต่อกับแกนความยาวประมาณ1เมตรนะครับผมนี่ครับผม นี่ความยาวประมาณ1เมตรนี่ต่อเข้ากับวาล์วปิดเปิดนะครับผมถ้าเราต่อแกนยาวแบบนี้นะครับผมเวลาที่เราฉีดเนี่ยละอองอ่ะมันจะไม่ฟุ้งเข้าหน้าเราแล้วเราสามารถเดินได้ทีละหลายๆร่องนะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับผมพี่โตจะเดินตรงไปร่องนี้นะครับผมแล้วพี่โตก็จะฉีดสาดมาฝั่งนี้2ร่องแล้วก็จะฉีดสาดไปฝั่งนี้2ร่องนั่นหมายความว่าพี่โตจะ ไปครั้งหนึ่งอ่ะพี่โตจะได้4ร่องแล้วไปกลับพี่โตจะฉีดได้ทั้งหมด8ร่องนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะให้ทุกคนได้เห็นละอองฝอยของหัวฉีด ก้านพัด3รูอันนี้นะครับผมว่าละอองฝอยเนี่ยเขาออกแบบไหนนะครับผม นี่ ละอองเขาออกมาแบบนี้นะครับผมเขาจะออกทีเดียว3รูเลยนะครับผมแล้วเขาจะออกเป็นรูปพัดแบบนี้นี่นะครับผมแล้วเวลาที่เราฉีดอ่ะมันจะมีการฟุ้งกระจายของน้ำยาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแล้วก็น้ำยาเนี่ยมันจะออกเยอะแล้วมันก็จะออกทั่วถึง ทั้งทรงพุ่มเลยนะครับผมทั้งทรงพุ่มของมันสำปะหลังเลยเห็นไหมฮะ ว่าละอองเนี่ยมันออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนี่นะครับผมเห็นไหมฮะ แล้วเราไปลงมือฉีดพ่นในไร่มันสำปะหลังกันเลยนะครับผม